คนเกาะยาวเนี่ยค่ะคือจะใช้เป็นเครื่องจักสานเป็นชีวิตในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำนาก็ต้องใช้กระด้งหาปลาก็ต้องใช้ตะกร้าใช่ไหม ใช้ชะลอมอะไรที่ชาวบ้านเขาเรียกค่ะ ต่อมาก็ กระสอบใส่ข้าวสารเสื่อปูนอนนะคะอาจจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ทำซะมากกว่าค่ะค่ะแล้วก็ทำขายกันไปเรื่อยๆคือทำขายบ้างใช้เองบ้าง อยู่มาวันหนึ่งนะคะใกล้ชุมชนเขาก็มาเจอข้าวอะค่ะมาเจอข้าวก็เลยพานักท่องเที่ยวมาดูนะคะพานักท่องเที่ยวมาดูก็เลยเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวค่ะค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้สูงอายุเหล่านั้นนะคะก็ในชุมชนก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมานะคะชื่อว่ากลุ่มสีชายจักสานนะคะโดยมี ลุงศรีนะคะลุงศรีโพทองแกเป็นคนพื้นเพมาจากอีสานนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะคือแกจะทำได้ทุกอย่างอะค่ะว่าจะเป็นจักสานจากไม้ไผ่นะคะจะทำเป็นไม้กวาดจะทำเป็นตะกร้าจะทำคือทำได้ทุกอย่างที่เขาสั่งอะค่ะจะเป็นค้อมไก่อะไรก็ได้ค่ะก็ร่วมกับหลานชายของแกนะคะหลานชายของแกก็จะทำพวก กะลามะพร้าวนะคะเป็นกระบวยตักน้ำเป็นทัพพีเป็นโคมไฟเป็นกรอบรูปต่างๆเนี่ยค่ะขายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ก็จะสานจากไม้ไผ่ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ขวดนึ่งข้าวเหนียวกระติบใส่ข้าวเหนียวเป็นกระด้งเป็นตะกร้าคือทำได้ทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งค้อมไก่ คือขายไปหมดแล้วค่ะคือเราต้องไปที่ในป่าชุมชนนะคะแต่ถ้าเป็นจากสานจากเตยนะคะจะเป็นเตยบ้านก็มีข้างบ้านแล้วก็จะเป็นเตยปาหนันนะคะเตยปาหนันจะเป็นเตยที่มีความทนทานเป็นพิเศษนะคะแล้วก็จะขั้นตอนวิธีการทำก็จะทำยากสักหน่อยนะคะแต่ว่ามันจะขาวนวลนะคะขาวนวลมากแล้วก็สวยมากด้วย ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกทั้งหมด7คนนะคะ ก็มีหัวเรี่ยวหัวแรงก็คือลุงศรีเนี่ยค่ะ แกทำขายไปด้วยสอนไปด้วยค่ะ ใครว่างตอนไหนก็มากันตอนนั้นนะคะแล้วก็ จะมีนักท่องเที่ยวมาช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะไปรวมกันขายนะคะ พอมีกลุ่มสีชายจักสานแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะทาง ชุมชนก็เห็นว่า น่าจะเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนอื่นในชุมชนด้วยนะคะคือว่างจากการทำงานในต่างๆเนี่ยค่ะก็เลย ตั้งชมรม สามล้อการเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขึ้นนะคะเพื่อพานักท่องเที่ยวชมกิจกรรมในหมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการโชว์ลิงขึ้นมะพร้าวนะคะแล้วก็มีการปอกมะพร้าวขูดมะพร้าวแล้วก็ ชมเครื่องจักสานนะคะแล้วก็มีการชมการผลิตยางแผ่นพารายางพาราทำแผ่นเนี่ยค่ะ แล้วก็ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านสองข้างทางนะคะ จะถามว่าพอไหมก็พอค่ะคือมันเป็นการเพิ่มรายได้จาก การที่เราทำงานประจำแล้วก็พออยู่ว่างก็คือทำงานเพิ่มตรงนี้คือบางวันลุงแกขายได้ก็ขายได้เป็นพันสองพันนะคะคือก็อยู่ได้ค่ะคือมารวมกลุ่มกันขายได้เงินไปก็แบ่งกันไปสมมุติว่า อันนี้เป็นของนายก ขายไปก็บัญชีก็ให้เงินนายกไปนะคะโดยที่กลุ่มไม่เก็บค่าอะไรเลยค่ะ ก็ไปจดทะเบียนขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นการคัดสรรนะคะ ค่ะเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเกาะยาวชิ้นหนึ่งค่ะ